ดูสภาพ ดูสภาพเจ้าของบ้านนะคะเนี่ยว่าหนาวแค่ไหนจมูกปากแดงหมดเลยค่ะแก้มเกิม วันนี้หนาวมากเลยอะค่ะเนี่ย หมอกลงทั้งวันเลยเอ้ย ใช่ เมฆทั้งวันเลยอะค่ะ เลยไม่ได้ออกไปไหนแล้ว อันคริสก็กำลังจะออกไปไหนเหมือนกัน <laughs>